เราไปวันเสาร์กันครับคุณที่เกิดในวันเสาร์ได้อิทธิพลของไพ่5เหรียญ ช่วงต้นสัปดาห์การเงินไม่ค่อยดีต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนิดหนึ่งนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์เกี่ยวกับเอกสารสัญญาตกลงกันได้เรียบร้อยข้าราชการทหารตำรวจครูอาจารย์เด่นเป็นพิเศษมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนแต่ไม่ต้องกังวลเรื่องการค้าขายเราก็ปรับให้เข้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของคุณภาพสินค้าเรื่องของราคา
ใช่
เรื่องของช่องทางในการจำหน่ายที่ร้านแล้วต้องมีช่องทางออนไลน์ไหมหรือจะต้องใช้วิธีการแบบไหนนะฮะอันนี้ก็ช่วยกันก็ช่วยได้หลายๆทางอีกทางหนึ่งก็คือต้องมูนิดหนึ่งสิทธิพุทธังกิจจังมะมะผู้คนไหลมานะชาลิติสิทธิธรรมังกิจจังมะมะข้าวของไหลมานะชาลิติสิทธิสังฆังกิจจังมะมะเงินทองไหลมานะชาลิติศิวลีจะมหาลาภังพวันตุเมก็เป็นการอธิษฐานขอบารมีขององค์พระศิวลีนะฮะหัวใจพระศิวลีคือท่านเป็น
ค่ะ อืม
เอกทางด้านเรื่องของ ลาภสักการะและเป็นที่รักของเราเทวดาทั้งปวงนะเราก็อธิษฐานจิตแบบนี้แล้วก็อย่าลืมสวดโสมานกะริถาโทด้วยการบริจาคและดูแลผู้ใหญ่ก็คือเช่นบ้านพักคนชราบ้านบางแคหรือว่าที่อื่นๆผู้ใหญ่ที่อาจจะเป็นผู้ด้อยโอกาสนะฮะคนชราที่ด้อยโอกาสเป็นทานบารมีอย่าง
ค่ะ ค่ะ